อันนี้คือแพทเขียนมานะ สวัสดีครับพี่ชายสุดที่รักของผม ผมได้รับการ์ดวันเกิดแล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่เท็ดดี้มากๆที่ไม่เคยลืมวันเกิดผมเลย ก่อนหน้านี้ผมก็แอบลุ้นอยู่นะครับ ว่าพี่จะลืมหรือเปล่า แต่พี่ก็ยังคงไม่ลืม สม่ำเสมอมาตลอด ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมากจริงๆครับ ขอบคุณพี่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผม
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากคุณพ่อและคุณแม่และแฟนคลับแล้วเนี่ยคือจะบอกว่าเขาคนนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จทำให้แพทมีทุกวันที่ดีขนาดนี้ได้นั่นคือพี่เท็ดดี้
ใช่ครับ
ผู้ชายคนนี้สำคัญกับเราขนาดไหน
ก็พี่เท็ดดี้เนี่ยเขาถ้าเอาตามที่ทุกคนรู้ก็คือผู้จัดการวงของวง Power Pat
ใช่
นะครับ แล้วก็เป็นผู้สร้างวงวงนี้ขึ้นมา
อืม
คือเขาไปรวบรวมสมาชิกนะครับ ที่เป็นเด็กวัยรุ่นในตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเราก็เพิ่ง สิบแปด สิบเก้า นะครับผม ก็พี่เท็ดดี้ก็สร้างวงวงนี้ขึ้นมาจาก character ที่เขาอยากจะสร้างวง J-Rock ในยุคนั้นขึ้นมานะครับ
อืม
พอเราได้มาทำวง Power Pat แล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็เริ่มผูกพันมาเรื่อยๆ ผูกพันจนกลายเป็นเหมือนพี่น้อง
อืม
พอถึงวันที่ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับผม พี่เท็ดดี้ก็ไม่เคยห่างหายไปไหน ก็ยังเขียนจดหมายมาถามไถ่
อืม
ยังแวะมาเยี่ยมบ้างตามโอกาส ตอนหลังเขาทางเรือนจำมีบางช่วงที่ห้ามบุคคลที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องมาเยี่ยม เขาก็ยังฝากคนมาถามไถ่หรือว่าเขียนจดหมายมาถามไถ่
อืม
ทุกวันเกิดนะครับ ก็จะส่งการ์ดอวยพรวันเกิด
ทุกปีเลย
ทุกปีไม่เคยขาดจนวันสุดท้ายนะครับ ที่เราใช้ชีวิตในเรือนจำเดินก้าวออกมา เขาก็ยังมารับ มารับเสร็จปุ๊บก็อยากจะกลับมาทำวง Power Pat อีก ก็เลยรวบรวมสมาชิกดั้งเดิมเนี่ยกลับมาสร้างจนเป็นวง Power Pat ในปัจจุบันนี้
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความสำเร็จของ Power Pat ก็ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้พี่เท็ดดี้แล้ววันนี้พี่เท็ดดี้อยู่ในสายกับเราด้วยพี่เท็ดดี้สวัสดี
เอาล่ะครับ โอ้
แหมผมยาวพี่เท็ดดี้สวัสดี
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เท็ดดี้ตอนที่แพทอยู่ในเรือนจำอะตลอดสิบกว่าปีนะพี่พี่ทำอะไรให้ให้แพทบ้าง
สิบหกปีแปดเดือน
โอ้โห
เป็นสิบหกปีแปดเดือนที่ยาวนานมาก
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยติดต่อกับน้องแพทตลอดแล้วก็เฝ้ารอนับวันว่าเมื่อไหร่น้องจะออกมาคือเขาเขาเหมือนเป็นน้องผมอะน้องน้องในไส้อะสายเลือดเหมือนเหมือนเป็นสายเลือดเดียวกันเพียงแต่ว่าเป็นคนละสายเลือด
อ่ะ
นะฮะเป็นเป็นพี่น้องจริงๆเหมือนเป็นญาติผมเลย
อืมพี่
นะมีความผูกพันแบบขนาดนั้นน่ะ
วันที่แพทต้องเข้าไปในเรือนจำและแพทก็บอกว่าพี่จะเขียนจดหมายหาเขาบ่อยมากพี่จำได้ว่าพี่เขียนไปกี่ฉบับ
มากกว่าเกือบหกสิบฉบับ
โอ้
หกสิบฉบับนี่ยังไม่ไม่รวมการ์ดนะการ์ดก็ส่งทุกปี
อืม
การ์ดนี่จะส่งทุกวันเกิดนะ
ค่ะ
ทุกวันเกิดวันที่สองมิถุนายนเนี่ยผมก็จะส่งทุกปีผมจะนับวันเลยนับวันผมจะลงใน calendar ในงานของผมว่าวันนี้ต้องไปซื้อการ์ด ล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์แล้วต้องส่งล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เพื่อให้ไปถึงก่อนวันที่สองมิถุนายนผมก็จะส่งนี้ทุกปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะส่ง
อืม
อวยพรปีใหม่สวัสดีปีใหม่อีก อีกด้วยนะฮะ
อืม คือถ้าเป็นถ้าเป็นการ์ดก็คือปีใหม่แล้วก็วันเกิด
แล้วก็มีจดหมายด้วยต่างหาก
จดหมายพี่เขียนคุยอะไรกันอ่ะ
รวมแล้วก็ ก็จดหมายผมก็จะเล่าเรื่องว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยเรียกตัวเองว่าป๋าอ่าป๋า หมายถึงว่าไม่ใช่เรียกตัวเองนะคนอื่นน้องๆเขาก็เรียกว่าป๋าด้วยแหละผมก็เลยเรียกตัวเองว่าป๋าอ่ะตอนนี้ป๋าทำอันนี้อันนี้ทำงานอันนี้อยู่นะเล่าให้เขาฟังว่าในวงการเพลงตอนเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
พี่แดดดี้ผมอันนี้ผมถามนอกสคริปต์เลยนะ พี่ทำแบบนี้กับคนอื่นไหม
ไม่ทำ
แพทคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
ทำไมอ่ะพี่
คนอื่นเนี่ยคนอื่นผมก็อาจจะมีเยี่ยมบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่ออย่างนี้
อืมแล้วทำทำไมถึงต้องเป็นแพทคนเดียว
คนเนี้ย แพทเขาเหมือนเหมือนอย่างที่บอกว่าเขาเขาเหมือนน้องชายแท้ๆของผม
อืม
เหมือนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงานเหมือนว่าเอ้ยเป็นห่วงเขาจริงๆอ่ะ เป็นห่วงเขาเฮ้ยเขาเป็นยังไงบ้างวะเขาเขาอยู่ข้างในเขาเขารู้สึกยังไงบ้างเขาเหงาไหมเขาเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็แม้กระทั่งว่าผมเป็นห่วงเขาว่าออกมาแล้วเนี่ยเขาจะทำงานอะไร ผมก็เป็นห่วงผมก็ไปวางแผนเลยนะว่าไปไปบอกเพื่อนฝูงผมที่อยู่ในวงการว่าเฮ้ยแพทจะออกมาแล้วนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีงานมีงานอะไรเว้ยช่วยน้องหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมก็ไปผมไปประสานงานไว้หมดแล้ว
อ๋อปูทางไว้ให้แต่แพทรู้เรื่องนี้หมดแล้วใช่ไหม
อืมใช่ รู้รู้ครับ
ว่าเขาปูทางไว้ให้ใช่ไหม
รู้ครับรู้ครับ
พี่แดดดี้
เขาก็เขาก็เพิ่งรู้หลังจากที่ผมบอกเขาเนี่ยแหละตอนตอนที่เขาออกมาใหม่ๆ
พี่แดดดี้เอาจริงๆนะก่อนแพทออกมาจากเรือนจำอ่ะ คิดไหมว่าเขาออกมาเขาจะสำเร็จมากขนาดเนี้ย
ผมไม่ได้คิดเลย ผมคิดแค่ว่าผมอยากได้น้องผมกลับมา
อืม
แล้วก็มาเจอกันแล้วก็เออมาทำงานด้วยกัน ทำเออเขาจะทำเพลงเล็กๆอะไรผมก็จะหาช่อง YouTube อะไรให้เขาออก หาร้านอะไรให้เขาไปลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลงเงียบๆอ่ะแต่ว่า
อืม
กลายเป็นว่าเขาออกมาแล้วเขาประสบความสำเร็จได้รับการต้อนรับ แบบมหาศาลเนี่ยผมก็รู้สึกโอ้โหแบบยิ่งดีใจเป็นโอกาสที่ดีที่จะ
ใช่
รวบรวมวง Powerpat กลับมารวมกันใหม่
ครับพี่
ผมผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยน ก็เรียกว่าเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปอีกเรื่องนึงเลย
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบอะตอนแรกรูปแบบจะมาแบบเออเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทำแบบเออทำ
อืม
YouTube ทำช่อง YouTube ทำอะไรเล็กๆเงียบๆอะไรเงี้ย
ครับ ตลอดเวลาที่ที่แพทอยู่ในเรือนจำผมมั่นใจว่ามั่นใจแล้วนะพี่ว่าน้อยคนที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวผู้ชายคนนี้ แต่ตอนนี้เขาออกมาแล้วเขาสัมผัสกับความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งถามจากความรู้สึกพี่เท็ดดี้เลยแมนๆเลยเนี่ยมั่นใจน้องชายคนนี้ขนาดไหนณตอนนี้
ผมมั่นใจมากว่าเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมอันนี้สำคัญนะเป็นตัวอย่างเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น
อืม
role model ให้กับคน
ครับ
role model ก็คือเป็นต้นแบบว่าเอ้ยคนเราเนี่ยสามารถทำผิดแล้วสามารถกลับตัวได้
อืม
สามารถเอาสิ่งที่เขาผิดพลาดเนี่ยมาสอน
ครับ
มาสอนให้คนเนี่ยอย่าทำนะสิ่งที่ไม่ดีนะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีการวางตัวเหมือนเป็นเหมือนเป็นครูเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมผมคิดว่าเขาทำตรงนี้อันนี้คือเป้าหมายที่ผมอยากจะให้เขาทำแล้วเขาทำได้
ครับผม
นะและในขณะเดียวกันเขาก็ร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรที่เขาชอบแล้วผมก็จะอยู่ข้างๆเขาอย่างเงี้ย
ฟังแล้วอุ่นใจนะแพทนะ
อุ่นใจอุ่นใจ
มีคนอยู่เคียงข้างคอยประคองเรานะ
โอ้
เอาอย่างนี้พี่เท็ดดี้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมปล่อยพี่ไปแล้วแมนๆเลยไหนๆก็ซูมคุยกันอย่างนี้อยู่แล้ว มีอะไรอยากจะบอกน้องชายคนนี้
ก็บอกว่ารักน้องแพทมากๆแล้วก็ดีใจที่แพทกลับมาแล้วประสบความสำเร็จหมายถึงว่ามีคนต้อนรับมีคนชื่นชมมากมายแล้วก็อยากจะให้แพทรักษาความดีอันเนี้ยไว้ตลอดไป
โอ้รักพี่เท็ดดี้เช่นกัน